สวัสดีครับและนี่ก็คืออยากเทพแบบนี้ต้องจิ๊กเงินเมีย แหมวันนี้เสียดายไอ้แก่ไม่มา
ไอ้แกมันกลับมาแล้วมันเหนื่อย
เมื่อวานคลั่งเลยนะฮะ
<laughs>
โอ้โหก็เมื่อวานนี้โชว์ฝีมือวันนี้แหละเติมเงินคุณผู้ชมครับเพราะเราจะมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะฮะ
ครับ เออนี่สิ กับ
นี่ไถขึ้นไปก่อนให้เห็นชื่อตามล่านักเตะ23 24ฮีโร่นะครับ
ฮีโร่
น่าใช่ก็คือบวก 8คือความจริงกิจกรรมนี้เราเล่นไปแล้ว
ฮีโร่ ใช่
แต่วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับใครที่ตามหาผมว่ากิจกรรมนี้เนี่ยนอกจากจะลุ้นพวกตัวบวก8แล้วนะครับที่เจ๋งเลยก็คือเงินอย่างเมื่อวานจะเห็นว่า IDJ เนี่ยเอ้ย ไม่ยังไม่นี่นี่หว่าอันนั้นช่องแก่เกินเกมลงวันนี้ด้วย
เออ ลงวันนี้
ใช่ใช่จะเห็นว่าเงินแบบทุ่มๆเลยนะครับนี่ฮะก็ดูนี้เสร็จไปดู
บึมบึม ขออีเจ๊ต่อได้
แก่เกินไปได้นะครับ
ใช่ใช่แกเกินเกม
ไม่ตัวเขา
อ๋อ
แก่เกินไปฉะนั้นเราจะมาเล่นกิจกรรมนี้ซึ่งต้องขอย้ำว่าวันนี้วันสุดท้าย
ใช่
Today is a last day of this
โอ้เอาภาษาไทยเถอะเออ
ใช่ใช่แล้ว
ขยันภาษาอังกฤษซะด้วย
จะกิจกรรมแต่ว่าภาษาอังกฤษเป็น activity ที่กูคิดว่าไม่น่าใช่ที่จะสื่อถึงอันนี้ได้
กิจกรรม
เติมไว้10,000นะครับ
โอเค
จัดไปเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับเหมือนเดิมนะกิจกรรมนี้ก็คือถ้าเกิดอย่างน้อยเราแลกครบ10,000เนี่ยหรือ1ล้าน FC เนี่ยมันก็จะมาได้ของเซตนี้เซตหนึ่งจะเห็นว่ามีติ่งไว้แล้ว
หนึ่งเซต
20,000ใช่ไหม
ครับ
ก็คือกดไว้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลักๆเราก็เอาให้ครบนี่แหละเป็น2ล้านเราจะได้รับตรงนี้ด้วยอย่างน้อยได้เปิดได้แน่แล้วก็ลุ้นเนี่ยเอาตั๋วมาแลกตรงนี้มาเปิดอันนี้ฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวกดอันนี้เลยเรากดทีละ100ครั้งกดได้ทั้งหมด5 ครั้งนะครับ
อ่า ครับ ห้า จัดไป
ถ้าพร้อมแล้วเฮ้ยนี่กดให้กูหน่อย5 ครั้งเลย
ได้เลย
ดูมึงพร้อมมากเลยนะไม่เคอะไม่เขินไม่อะไรเลยนะ
<laughs> ลุยเลยอย่าไปรอช้า
โอ้โหเงินทั้งนั้นโอ้โหโอ้โหดูไม่ทันแล้ว
นี่สามแล้วนะนี่ครั้งที่สี่
กูเห็นอยู่ใช่มึงเป็นคนใช้เงินเปลืองนะกูพูดเลย
ไวมาก นี่ไงกดปุ๊บปั๊บจบเลย
โอเคหมดแล้วไอ้เหี้ย
แม่น่าเสียดาย
<laughs> เสียดายเลยวะ
<laughs>
แล้วก็เอาตั๋วมาแลกตรงนี้น่าจะได้ 2ใบ
ครับ โอเค
เพราะว่ามี380ใช่ไหมเนี่ยเราใช้360เพื่อแลกอันที่2แล้วก็ถ้าไม่เล่นแล้วเนี่ยด้วยความวันนี้เป็นวันสุดท้าย
เอาให้สุดไปเลยเนาะ
เราก็เอาเงินได้20ตั๋วอีก2อันแลกเลยได้ปะ แลกอะไรดีว่า2อัน
มันไม่มีแล้ว
เหมือนเงินไม่พอแล้วไปยืนซื้อเพชรอะไรเงี้ย
เออ ใช่เล็งอยู่นั่น
<laughs> แล้วก็มันให้เลือกนะ
ครับ
ตามนี้นะครับผมเฮ้ยหรือเราจะเอา TM ดี
พอเมื่อวานเพราะว่าของคลิปเจมก็ได้ลุ้นกันนะ
แต่ว่า อันนี้มันก็จะตรงสายแต่ TM มันจะมีลุ้นพวกแบบนักเตะอิตาลีไง
เออ
เพราะว่าอันนี้เป็น ID full อิตาลีอันนี้แหละมันลุ้นกว้างขวางกว่าดูแบบ
อ๋อโอเค
ได้ของดีชัวร์ๆได้ของแพงชัวร์ๆหลักแสนแสน
เออ
M ชัวร์ๆเราไม่เอาอยู่แล้ว
เราจะไปอยากได้ทำไมเราต้องลุ้นดิเออต้องไปแบบ10,000
<laughs> ใช่ ฉะนั้นอันไหน
M อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว นั่นไม่ใช่เป้าหมายสัตว์
<laughs> อ๋อ
ตอนนี้เรียบร้อยครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ากิจกรรมนี้จะผ่านไปอย่างเร็วขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยคุณผู้ชมฮะไปลุย
เร็วมาก เลย
ถ้าไม่เจอตัวเธอรู้ไหมทำไม ที่ฉันมาสายก็เพราะรักเธอ
อันนี้ผมว่าผมเคยฟังนะเพลงเนี้ย คุ้นๆว่ะทาทายังวะ
ใช่ไหม ถ้าไม่เจอเราก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยเอาเนื้อมาด้วยสิ
ไม่มีใครเข้าใจไม่รักกันเธอมาไม่ถึงถ้าเธอไม่ฟัง
ให้ลากัน คงยัง ลา ใช่ไม่ฟังจริงด้วย <laughs> ไม่ฟังต้นฉบับเลยเออ
<laughs> เอาไปนี้ก่อน
จัดไปฮะ
บูโน่
บูโน่บูโน่แพงสุด
ไปแล้วมีนักเตะอิตาลีตัวท็อปๆไหมจะไปตัวเธอทำไม
จะ ใช่ใช่ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ หมายถึงเนื้อเพลงเหรอ
เนี่ยร้องทำไมเนี่ย
อ๋อโอเคบูโน่ไป
บูโน่นั้นแพงสุด
ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน
แล้วเดินไปกับมันเออถูกแล้วเนี่ย
โปรตุเกส ประตูเหรอเฮ้ยโรเบิร์ต
เฮ้ย เล
วาน
ดอฟ
ไปแสนแสนไปแสน M ไป นี่เลวานนะครับ
เหี่ยวซะ
ถือว่าเปิดได้สวยหรือเปล่าไม่รู้ด้วยนะ
โอเค ราคาก็โอเคอยู่ราคาโอเคอยู่
ปีนี้ไม่รู้ด้วย หลัก 45,000 M ก็ใช่
เออใช่ใช่ใช่
คือพอหลักมันเกินนี่โง่เลขอย่างพวกเราที่ไปกันใหญ่แล้วอะ
เริ่มรวนแล้วเริ่มหลักตัวเลขแล้ว
อยู่ดีมีคำนี้หลุดจากปากผมอะคุณผู้ชม18 ล้านล้านเอ้ยอ๋อ18 หมื่นล้านล้าน
เออ
จะพูดถึง 18,000 ล้านล้าน
18 หมื่นล้านล้าน
18 หมื่นล้านล้านเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ตัวเลขเริ่มงงแล้ว
เราควรจะไปใบไหนกันก่อนวะ อันนี้ก็ของดีอันนี้แลกตั๋วอันนี้ฮีโร่อันนี้ก่อนหรือกัน
เออ อ่าฮะ
อันนี้มัน6 ถึง 8มาอันนี้ก่อนไปมึงเลย
จัดไปใบแรกก็คุ้มเลยปะ
เอาไอ้23 HR เอาคุ้มเลยล้านล้านไป
เวลี่ไหม จัดไป
ไม่มันจะมีจีอาลูก้าวิอัลลี่แต่ไม่แน่ใจ24หรือ23 HR แต่ถ้าได้ก็ดีอิตาลีโอ้ยมัน
นี่ไง
RTN ว่ะโอ้โห
โอ้โห
นี่ไม่ใช่อิตาลีอิตาลีไม่เหลือง
ฮะ อ๋อเหรอ
ใช่
เกือบใช่นะติดเหลืองมาหน่อย
โอ้โห คุมะเตาเล่
คูมา
อยากจะมั่วนี่ไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่มันบอกแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ผมไม่ใช่คุมะครับ คุมะนี่ก็คือเจ็ดเทพโจรสลัดที่อยู่ในกลุ่ม นี่ปฏิวัติ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นคูมะ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่เพื่อนของพ่อลูฟี่เขา
เฮ้ย
รู้ไหมใช่ไหมถูกไหม
พูดถึงพ่อใคร
พ่อลูฟี่ไง
มึงไปพูดถึงพ่อเขาทำไมอะ
อ่าอ่ะกลางอันนี้ผิดเหรอเนี่ย
เออ
<laughs> นี่ผิดยังไงเนี่ย
เอาอยู่ดีกูพูดแม่มึงขึ้นมามึงรู้สึกว่ามันไม่สุภาพไหมแล้วอยู่ดีมึงไปพูดถึงพ่อแล้วลูฟี่ได้ยินลูฟี่จะรู้สึกยังไง
เออว่ะ ใช่ทีเนี้ย
มึงอาจจะโดนหมัดปืนใหญ่อย่างยืดก็จะเป็นไปได้ถูกไหม
ไปออกเพอเจอร์ซะแล้ว เออเออเหมือนจะเป็นงานเป็นการอยู่แป๊บนึงอะ
Jet Pistol
เฮ้ย
ตา ตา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 นี่การ์ตูนเรื่องอะไร
นี่รั่วจากต่อได้จากเมื่อวานเลยเหรอ
มันอารมณ์มันยังค้างอยู่เมื่อวานผมเกือบตายผมพูดเลยแล้วก็ต่อด้วยใบนี้ก่อนเลยกันเพราะว่าใบนี้ก็6
ครับ
ถึง 8ใบนี้แหละมันด้วยปีที่มันมีเนี่ยมีลุ้น G อาริก้าวิอัลลี่ชัวร์วิอัลลี่ตอนนี้คือตัวนี้แหละ18 หมื่นล้านล้าน
อ๋อ18 หมื่นล้านต้องหน่วยยังไงอะ
กูก็ไม่รู้มันแบบแพงมากแต่ว่าจะเอามาใช้คือเป็นกองหน้าอิตาลีที่ผมว่าลงตัวที่สุดในเกมคือเก่งๆก็มีอย่างตอนนี้ใช้โซล่าเซล
เฮ้ย เจียมาโกโซล่า
TM
เออ
มันก็เก่งแต่ตัวเล็กไงคือ FC ออนไลน์อาจจะต้องนักเตะที่มีสรีระสมส่วนประมาณผมเนี่ยกำลังดีนะครับผมซึ่ง
อ๋อ เอาดีๆ
ซึ่งตำนานผู้ล่วงลับของเราคนนี้เนี่ยถือว่าเหมาะสม
เป็นตัวท็อปเลย
ใช่แล้วถ้าได้บวก8มาฉะนั้นเรียกให้หน่อย
จัดไป
ไม่ได้กดที่เรียก <laughs> ก็เอาเลย
อ๋อ วีเอล่ามาวีเอลี่เออ
วิเอลี่ ต้องวิอัลลี่ด้วยวิอัลลี่จีอาริก้าวิอัลลี่ได้
เออ
full เชลซีได้แล้วตัวนี้ ไป อิตาลีโอ้โหโคลอมเบียกองหลังโคลอมเบียครับระดับฮีโร่เขาก็คือ
โห
กอร์โดบาเฮ้ยโอ้
เฮ้ยราคา
450,000โอ้โหได้บวก8ถือว่าโชคดี
อ๋อเพราะมัน6 ถึง 8ไงเมื่อกี้เนี้ย
อีวานคอร์โดบานี่ตำนานอินเตอร์มิลานเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ตัวเล็ก
อ่าฮะ
น่ารักน่ารักอะ
<laughs> นั่นเปียกนั่นเปียก เฮ้ยงั้นฟูอิตาลีก็เคยอยู่อินเตอร์ด้วย
ใช่ใช่ใช่ลูกครึ่งโคลอมเบียอะไรล่ะไอสัตว์
แหม
ใบต่อมาเอาใบ นี้แล้วกันอันนี้หลังสุดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดศึก
โอเค
ระเบิดหู
ได้ได้เราเว้นไปคลิปหนึ่ง
วันนี้คลิปวันนี้มันเดินทางเร็วจังวะ
เออโบ๊ะบ้ามากเลยอ่ะ
LN
ไปพี่
เดี๋ยวกูกดเองเลย
ไม่เอาเลย
ไม่เอามึงกดอันนี้ละ
เฮ้ยผมไม่กล้าว่ะโอเค
อย่าเร็วเลยสัตว์ ตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อโอ้โห
ตื้อตื้อดื้อ โห
สปอตไลท์แล้วกลางด้วยไกลวะเนี่ยไปถึงไหนเนี่ยโอ้
เล็กเส้นเหรอ โอ้โห
โห
ราคา
เคยอยู่อินเตอร์
เนี่ยฟูอิตาลี
full อิตาลีไม่กูสองตัวแล้วกู full อินเตอร์ดีไหม
<laughs> ฟูอินเตอร์ดีกว่า
กูทำ full อินเตอร์แล้วเนี่ย
เออ
มัน 44,000 M เองอะ44,000ถูกแล้ว 40,000โอเคใช้คำถูกโอเค
ถูกอันนี้ถูก ใช่ใช่
ผมพูดถูกแล้วผมมันเป็นงงเองไม่มีอะไรหรอกเป็นเรื่องระดับมันสมองที่มีในตัว
เริ่มประมวลผลไม่ได้ครับบางทีอ่ะ
เราใบนี้เลยใบนี้มีโอกาสถูกไปถึงโคตรพ่อโคตรแม่แพงเพราะว่าถ้าเกิดมันออกแบบว่าอ่ะนี่ยูเว่บวก8ออกนี่กรี๊ดเลยนะมาคิซิโออยากได้
ใช่ โอ้มาคิซิโอ
มาคิซิโอยูเวนตุสบวก8 CC HW หรือมาออกโซบอสไลน์บวก8 ID นี้ก็ได้อันนี้คือใช้ตัวแรก
ครับ
ถือว่าก็เป็นใบที่หนักเหมือนกันนะครับเอ๊ะหรือเอานี้หลังสุดดีวะ
ใช่ เฮ้ย
เดี๋ยวก็ดูขอดูความสำคัญก่อนอันนี้มันก็มี
เช็คก่อน
HW ไงเห็นป่ะแต่อันนี้ปีมันไปไกลกว่าแต่ด้วยความที่มันบวก6อาจจะไม่ลั่นฉะนั้นเอานี้ก่อนเลยกัน
ไป
กี่ทีวันนี้มันน้อย
เหลือกี่ใบเหลือสองใบใช่ปะ
ใช่
เอาอันเนี้ยสองที
โอเค3ได้ไหม
ได้ ได้หมด
นี่อย่าไปเสียงมันมั่นใจจังวะ
<laughs> ผมไม่มั่นใจหรอกดวงล้วนๆบอกเลย
ไปใครก่อน
พี่ก่อน
ไม่เอามึงก่อน
โอเค
เอ๊ะมึงก่อนแหละ
แล้วถามทำไมวะ
ตื้อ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 เอ้ยม่วงอย่างงี้ไม่ใช่ไอ้นี่ละ
ม่วง
HG
กลางอังกฤษ
HG บวก8ไปโอ้โห
โอ้โหเจมส์วอร์ดเปล่า
กูเซ็งเท่ามึงเลยเชื่อไหม10,000โอ้โห
วอร์ดเปล่า
หนักที่สุดหมองหม่นที่สุดคืออะไรรู้ไหม
เออ
กูโดนเพราะนี่มัน
เออ
14,000อ่ะถ้ากูต่ำกว่า 14,000นี่ยันนี่นิ้วโป้งเดี๋ยวกูตีปากแตกเลย โอ้โหเรืองศักดิ์วอร์ดเพานะครับ
เจมส์วอร์ดเปล่า
นักตีกอล์ฟในตำนาน ปีนี้นี่มีลุ้นอ๋อเขาอยู่อยู่แล้วเซาท์แฮมป์ตันมึงเลือกมาลืมไปเขาอยู่เวสต์แฮมแล้ว
เออเขาย้ายแล้ว
อ่ะได้ราชาฟรีคิกมาแล้วหนึ่ง้เปิดเลยมันไม่ต้องสูตรใหม่หรอกเพราะมันแย่ไปแล้วใบนี้แหละของดี
โอ ของดีนี่แหละ
14.4K นะ
ได้
KM ด้วยกิโลเมตร
กิโลเมตรว่าเงิน
ปึ๊บเอ้ยโอ้ RTN โอ้โห
ญี่ปุ่น
R เอ้ยไม่ใช่ RTN ไม่ใช่
เฮ้ย
RTN ของดี
ดีแน่
ดีเดียวโอกาซากิโอ้ย้
โอ
ดีกว่าก็จริง โอ้โห
แมวกูน้อยนึง
มันไม่ใช่นี่ CC นะตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวดีแล้วเอาไปเนี่ยมาเปิดก่อนมึงดูดิไม่ออกเลยบวก8อ่ะหงุดหงิดว่ะ
เออ <laughs>
เปลี่ยนจากดีดเป็นขอต่อยทีนึงได้ไหมระบายอารมณ์หน่อย
เพื่อ <laughs> ผมต้องยอมไหมเนี่ย
ที่เพิ่งจะต่อยมึงไม่เห็นถามเลยมึงยังไม่ห้ามเลยพอกูจะต่อยไอสัตว์
<laughs> มันต่อยนานยังอะ
เพิ่งต่อยไง
อะไรต่อยกันแน่
ก็เพิ่งต่อยอยู่ดีอ่ะ มันเปิดด้วยพึ่งอ่ะ
<laughs> อ๋อเออว่ะ
เพิ่งต่อย
ต่อย
สมรักต่อย <laughs> ต่อยนานยังอู้นานแล้วจบเลย
<laughs>
<laughs> เฮียจบเลย
ไม่ได้โม้
5 ทีถูกไหม
สามที
อ๋อโอเค อุ้ยโอ้โหนี่
ก็กลายเป็นคนดีถูกเก่งไปตอนไหนไม่รู้ผมเนี่ย
คิติคอล โอ้ย แรงแล้ว
ไม่กับปรบมือ
โอ้
เอ๊ะไม่บอกว่าปรบมือข้างหัว
แรงจังวะ ไอ้สัส
ไอ้นั่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
โอเค
โอ้ย อะไรวะ
ไปดีละ
ทำไม
กี่ทีให้เลือก
สี่ที
กำไรเหรอมึงฟังนะการเล่นอย่างเงี้ยมันไม่มีกำไรมึงโดนแล้วยังไงมึงก็ไม่ได้แบบไอ้นี่คืน
อย่างน้อยอีกคนหนึ่งโดนเยอะกว่าเรา
4 ทีนะ
สี่ที
และให้เลือกเลยว่าใครก่อน
ผมก่อน
ผิดจากที่คาด <laughs> วิอัลลี่ถ้าวิอัลลี่ออกนะมึงกดกูโดน10 ทีเลยอะ
จัดไปวิลลี่มา
จีอาลูก้าวิอัลลี่ได้โปรดเถอะผมอยากใช้คุณอิตาลีอิตาลีโอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
โปแลนด์กองหน้าเลวานเหรอไม่ใช่โอ้โหสโมลาเล็กไง
ไม่ใช่ ใครอ่ะ
<laughs> ตำนานนั่นแหละแต่ตำนานอะ
เหรอ สโมลาเล็ก
โอ้พี่เขาชื่ออะไรนะ
สโมลาใหญ่
กู
ใช่ใช่
<laughs> มุกล็อกกันด้วย
ก็มีคนกลางด้วย
ใคร
สโมลากลาง น่าจบแค่สองอันเนาะ
เหมือนคนโดนดีดอะ
น่าเติมเข้าไปเลย
250,000 M นะ ขอร้องละ
ให้พี่แพงไปเลย
วิอัลลี่ สมพรปาก
เติมไป
อดทนเก็บความในใจ
ความในใจ
อิตาลีวิอัลลี่และเหรียญโอ้ย
โปรตุเกส
หลังเสียด้วยอ่ะ เมื่อกี้มันกองหน้า คาวันโยโอ้ยล้านล้าน
คิดโลคาวายโย
ล้านล้านไม่นี่ไม่ต้องเฮครับไม่ต้องเฮผมมาแล้ว
เคน้ำมูออกมาด้วยไหมเนี่ย
โอ้โหไม่ได้ติดกันขนาดนั้น
อ๋อ
ไอสัตว์ยันในเกมเลยเหรอ
เออไม่รู้ไงเหมือนแกออกมาด้วย
ชีวิตจริงนี่ปอโต้เชลซีมาดริดไปด้วยกันหมดอ๋อนี่ในเกมออกมาด้วยนี่แล้วกูทำไอ้นี่ทำไมไม่ต้องโทรผิดบอกฉันเขาโทรผิด
บอกฉันจะโทร
เฮ้ยบอกเขาดิเฮีย
บอกเขาฉันโทรผิดบอกฉันจะโทรผิด
บอกฉันเขาโทรผิดบอกกูทำไมวะ ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้เธอคงไม่แค่คนอย่างฉันฉันมันก็แค่คนโทรผิดบอกเขาฉันโทรผิดผิดเองที่เป็นคนมาทีหลังจบด้วยพี่ไอ้เสียง
แล้วยังไปรักเธอ
เหนียวยังไปนะ เอามีสี่คนเหรอเพลงนี้
มีสิ
เป๊กออฟไอดาว
เติม ดาวมันดอน เติมดาวมันดอนไปด้วยหนึ่ง
7 ที
สี่
ก็รวมกันไงที่มึงโดนวันนี้
อ๋อ
โอ้ยหูว่างเว้ย
เดี๋ยวต่อยได้สองเซต
ใบหมดแล้ว โอ้ สองแล้วสอง
อุ้ยอุ้ยแป๊กอ่ะอันนี้ไม่เอาอันนี้เมื่อกี้ไม่นับแล้วกัน
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี เหี้ยมันแรงเลยวะแต่ละที่
สองสองละสองละ อุ้ยมันเข้านี่ว่ะ โอ้โห
มึงดีดเกินปะเนี่ย
สี่ไงมันมีทีแป๊กไม่นับไง
แต่กูว่าไม่รวมแป๊กตอนนั้นก็5นะไม่เป็นไรกำไร นี่ไงกำไร
ไอ้กู
มึงโดนแค่4มึงดีดตั้ง5มึงกำไรตั้ง1อะถูกไหม
เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคิดบวกใช่
ใช่ไหม
คุ้มแล้วผมว่าสบายเลย
คนเราอ่ะมันต้องเป็นคนคิดบวกงี้จะได้ใช้ชีวิตในสังคมได้
ถูกต้อง
เดินผ่านใครมองหน้าก็บวกแม่ง
เฮ้ยมันคนละบวกอันนั้นบวกต่อยกันแล้ว
มา และถึงใบสุดท้าย มัน CC HW
กี่ซีซีดี
ปกติสัก400เพราะเกินนั้นน่ะคือมันมองได้แต่ว่า
มันจะแบบนี่ใช่ไหม
ลำบากแล้ว
ผมขอสัก650อ่ะ650
โอ้จริงเหรอ
ชอบเครื่องใหญ่ไงเพราะว่าเวลาบิดมอไซค์อ่ะมันจะแบบบูมบูม
อ๋อกูคิดอีกเรื่องนึงก็
เฮ้ยเรื่องอะไร
คิดอีกเรื่องนึงก็สิ
ทำไมมอบเลยอ่ะ
โอ้ในมือ
ในมือคืออะไร
ไม่เอาในมือเหี้ยไอ้สัตว์ชัดเลยทีเนี้ย
เหี้ยอะไร อะไรคือในมือ เรากลับกล้องหรือยังอ่ะ
อะไรนะกลับแล้ว
โอเค
เมื่อกี้นึกถึงเรื่องขยำไง
ฮะ
น้ำผลไม้ไงบางที
อ๋อต้องเค้น
เราจะตวงมันต้องกี่ซีซีก็ว่าไปผสมกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ใช่ใช่อุ้ยกลับมาได้ไงวะนะ
แล้วมึงคิดภาพเนี่ยถ้ามึงจะคั้นส้ม
อ่ะ
มึงก็มือมึงต้องครอบได้แล้วมึงก็คั้นได้แต่อย่างถ้ามึงจะคั้นแตงโมลำบากไหม
ใช่ เราว่า
เห็นไหม ใช่ไหมแต่ถามว่าเรามองเนี่ยสวยไหม
สวย
เพราะมันผิวมันดี
ผิวแตงโมมันจะเนียนๆสวยๆใช่
ใช่ใช่ แบบอะไรเนี่ย
เออเปรียบเทียบดีกว่าส้มกับแตงโม
ไม่เอา SG
เออ
ขอร้องไม่เอา SG
เอาแพงๆมา
ล้านล้าน
ล้านล้าน
3 2 1 ไป
5 ล้านล้านอัพ
อดทนเก็บความในใจ
ความในใจ
โอ้โห อันนี้มัน SG หรือว่า SG โอ้โห
อาที่โค
โอ้ก็600,000แต่ว่าโอ้โห เคยอยู่โรม่า ฟูอิตาลี
<laughs> ปุยตาลี
เฮ้ยอาชิโคนี่ตัวนี้ปิดข้างหลังนี่บอกหลอกคนเป็นอองลีได้เนี่ย
คล้ายๆทรงคล้ายอยู่เออ
ไอ้เหี้ยเจ๊ง
เฮ้ยคุณก็ได้นี่ไปไงไม่ต้องหวังไม่ได้ตัวที่อยากได้
ไม่จะแค่ไม่สมหวัง อีกทีไว้ก่อนเลิก
มา
ทีเดียวพอ
ทีเดียวก็ได้อย่างน้อยยังไม่ต้องว่างหูไม่ต้องว่างอ่ะ
เอากี่ทีกี่ทีไม่เกิน3เอากี่ทีอะ
3 ก็เต็มแม็กซ์นี่ ก็เต็มแม็กซ์เลย
เอาใบไหนดีวะ
บวกหกบวกหกเฮ้ยแต่ปีน้อย
มันต้องเป็นใบที่มี2อันนี้ไหมอันนี้ไหมนี่มันมี3 จะได้มี2ใบอ่ะ
ได้ ต่อไป ต่อไป
ใครก่อน
ผมก่อน
3ทีนะอันนี้นะ
3 ที ดูที่กูจะโดนอยู่คนเดียวไหมวันนี้
รอบปิดท้าย
60
วิลเลียมคาร์บันโย 60.7 ล้าน M กูจะล้านและ M ทำไมล่ะ
ก็แค่ล้านไปเลย
60.7 M ไป
ถ้าไม่ถึงล้านเอาแค่ถึก
นะอะไรนะ <laughs> ของคนละล้านยี่แล้วเกมช็อตตามเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว
เกมช็อต เรียบร้อย เฮ้ยไม่ โอเค จิโค
มันชื่ออะไรวะโจโค จี้อะไรล่ะ
จิโค อ่ะก่อนจะอำลาด้วยเสียงดีดหูไปนะครับผมก็อย่าลืมนะกิจกรรมที่เราเล่นในวันนี้เนี่ยกิจกรรมฮีโร่เนี่ยนะครับนี่หน้านี้เดี๋ยวเปิดอีกทีนึงกิจกรรมนี้เนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนเที่ยงคืนนะใครที่สนใจอยากใส่นี่ก็จัดกันเลยนะครับก็โอเคปิดท้ายด้วยจิโควันนี้นะ
ครับ ใช่ โจโค
ขอบคุณทุกคนมากเมื่อวานมีมาเล่นนะเล่นสุภโชคสารชาติกับฟูลอิตาลี
ใช่ครับ
ใครยังไม่ได้ดูไปดูได้ผมชนะซูเปอร์แชมเปี้ยนแต่ผมรู้สึกแย่มาก
เพราะอีเจ๊แหละ
แม่งใครเคยรู้จักคำว่าเด็กเกาะเบาะแล้วแบบเด็กสายแบบว่ากวนส้นตีนอ่ะ
เกลียนแม่งเกลียนมาเลยอ่ะ
อันเนี้ยใช่เลยนะครับไปดูกันได้เมื่อวานนี้ฮามากนะฮะ
ครับ
อ่ะก็คลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ2 ทีใช่ไหม
แน่มึงเลือกเองด้วย3เนี่ย
ทำไมดวงมันดีเลยวะเนี่ย
ยังได้แรงจริง
ดูหูดิแม่งแดงหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยเก็บทำไม
เฮ้ย ฮะ
มึงเอา3
อ๋อวะไอ้เหี้ย
ไอ้ชั่วไอ้ชั่ว ไอ้ชั่ว
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะอันนี้ลืมจริงลืมจริง
อ๋อโอเคโอเค เหลี่ยมซะแล้วอ่ะ
นี่แต่โกงใช่แล้วพี่ดีดให้ผมทีนึง
อะไรนะ
พี่ดีดแทนผมทีนึง
ได้ ไอสัตว์อะไรแหละ
อย่า เชื่อคนง่ายแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
แดงหมดแล้ว
กุ๊ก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 อ่ะเสือกได้ยินด้วย
ได้ยิน
อ๋อนึกว่าหูดับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดับฝั่งนี้ดับ
อ๋อกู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 ได้ยินไหมอย่างเงี้ยได้ยินไหม
ไม่ได้ยินแล้ว
อย่างนี้ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
แล้วตอบได้ไง โคตรโง่เลย เล่นอะไรกันก็โง่
ไร้สาระดีวะ ได้ยิน
ได้ยินเปล่า
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ชัวร์แล้ว
ชัวร์ชัวร์
ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ